มาค่ะ
แม่ค้าไม่ห่วงพริกไม่ห่วงเครื่องพริกวันละกิโล
ยำยำมะม่วงกุ้งสดนะคะ
พริกไม่เผ็ด
อันนี้กำลังตำพริกอยู่เนาะ นี่คือพริกนะคะพริกยำมะม่วงกุ้งสดนะคะทุกคน น้ำปลาไปแล้ว มะนาวไปแล้ว น้ำตาลไปแล้ว มีเพลงให้ฟังด้วยนะคะมาซื้อที่นี่ อ่าอยู่ตรงพัทยาซอยแปด ปากซอยเลย
น้ำปลาร้าด้วยเนาะ
ค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะคือน้ำปลาร้าค่ะทุกคน อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
ชิมไหมคะ
ฮะ
ชิมไหมชิมไหม
อุ้ยน้ำปลาร้านัวๆค่ะทุกคน กุ้งสดมาแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่สับมือแม่ค้านะอุ้ยไม่ใช่สับมะม่วงนะคะ
หล่อนะเนี่ย
<laughs>
ได้เสียดาย
อุ้ยมะม่วง พี่แกให้ทั้งลูกเลยอะ ตายแล้ว
ให้ตั้งร้อยหนึ่งเนาะไข่นิดเดียวใครจะมากิน
เขาไม่ห่วงเครื่องเลยนะคะที่นี่ น่ากินมากเลยแล้วเดี๋ยวมียำหอยนางรมด้วยนะเมื่อกี้ลืมถ่ายยำหอยนางรมคือเสร็จแล้ว อยู่ในกล่องเรียบร้อย แล้วก็มาต่อกันที่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ชื่อร้านอะไรเอ่ย มีชื่อร้านไหมอ่ะ อ๋อเหรอ บะหมี่ไก่เนาะบะหมี่ไก่แล้วดูไก่เขานะ นี่ไก่เป็นตัวตัวแบบนี้เลยนะทุกคน เราก็จะเดินสายกินนะคะ
หนูไปวางก่อนได้ไหม
โอเค
ขาไก่
เห็นไหม มีไข่ไก่ด้วย อันนี้ของนิกกี้นะครับ นิกกี้ไม่เอาสีขาวๆ สีขาวๆคือถั่วงอกนะ นิกกี้ไม่เอาถั่วงอก What you want? นี่มีขาไก่เป็นหม้อๆเลยนะ ตุ๋นมาแบบน่ากินมากเลยอ่ะ อุ้ย ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ใส่ทุกอย่างเลยค่ะ ใส่ทุกอย่างเลย เดี๋ยวเรามาปรุงกัน ไม่ต้องชิมก็อร่อยอยู่แล้วนะ น้ำซุปอร่อยมากเลย น่ากินมากเลยทุกคน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราปรุงแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนถ้วยละสี่สิบบาทนะคะ หากินได้ที่ไหนเอ่ย ที่นี่ไง พัทยานะคะ ที่นี่ที่พัทยาถ้วยละสี่สิบบาทดูดิ น่ากินมากเลย เดี๋ยวขอไปทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ